สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทำขนมปังอะไรไม่รู้กันนะครับเอาจริงๆก็ไม่รู้คืออะไรนะครับ ไปดูกันเลย ชุบอันนี้ก็จะเป็นของที่ทุกคนต้องใช้นะครับ ก็จะมีเอ่อขนมปัง นมข้นหวานน้ำตาล เออแล้วก็โอวัลตินเฮ้ยลืมอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับผมเนยแต่จริงๆนะครับสองอันนี้ สองอันนี้นะครับผมไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ถ้าคนไม่อยากใส่นะครับ ไปไปทำกันเลย มาครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับผม เราก็จะทำการเปิดแก๊สนี่ แล้วก็ต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคน อันเดี๋ยวผมก็จะทำการเอ่อใส่เนยนะครับ ใส่ในนี้ แล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็ใส่อันนี้ใส่อันนี้เอาจริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ผมอยากใส่ไงเพราะฉะนั้นไม่ต้อง นะครับเรามาใส่อันนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ สามสองหนึ่งปั๊บ อืมเป็นไง อ่าเละเลยเละเลย แล้วต่อไปก็ทำการเปิดแก๊สครับ แต่ผมก็จะขอไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าผมอยู่ใน iPad นะครับทุกคน และอย่างในโทรศัพท์ผมที่อยากมาส่งคลิปอะไรบลาบลาบลาเพราะว่าในโทรศัพท์ผมมันโหลดอะไรไม่ได้เลย แล้วอันนี้ก็โหลดไม่ได้ แล้วมันก็มี CapCut อยู่ เพราะฉะนั้นต้องใช้ CapCut ฉะนั้นก็ขอตัดไปตอน หั่นเลยก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆก่อนนะครับ เปิดแก๊ส ดีๆๆใส่เนย แล้วก็รอให้มันละลาย ทำแบบนี้นะครับ ถ้ามันกำลังละลายก็ทำแบบนี้เลยทำแบบนี้เลยทำแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ จากนั้นก็ใส่อันนี้ แล้วก็ ขนมปังคนหน่อยแล้วก็ แล้วก็พลิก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 ถ้าคุณพอใจแล้วก็ มาใส่นี้รอ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้เป็นก็ทำเลยครับ แต่ว่าไม่ต้องใส่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่นี้ด้วย อยากเฉยๆเลย โอเคครับตัดไปตอนทำเสร็จเลยกูเกิล โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมีขนมปังใส่เนยไอ้เหี้ยมดมาไง ชุบไม่มีโอเค ชุบไม่มีโอเค ขอซูมออกก่อนมันซูมเข้าใช่ไหม อ่ะทุกคนต่อไปครับเราก็จะมาหั่นกันนะครับ แล้วเราจะทำสองอันทำไมวะ โอ้ย อ๋อ ก็อย่างนี้ เออก็หั่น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  เอานี่ก่อน ชิง เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดก่อน นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือสิ่งที่คุณได้นะครับผม ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะครับทุกคนโอ๊ย เดี๋ยวเราทำการเอานี้นะครับ ใส่จานนะครับ จานจานด้วย จานนะครับ แล้วก็เราจะมาใส่ วัตถุดิบของเรานะครับผม ไป